สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อปารวีสมพงษ์วันนี้ดิฉันจะมารีวิวอาหารเสริม เอ็น วี เจ็ด รอบสองนะคะ ได้หยุดกินครั้งแรกเพราะติดปัญหาเรื่องการเงิน ดิฉันกลับมารับประทานรอบสองเพราะว่าดิฉันมีปัญหาตอนอากาศเย็น ตอนกลางคืนดิฉันจะนอนตะแคงไม่ได้เลย ดิฉันจะปวดต้องนอนหงาย นอนหมอนสูงตลอด ตอนกลางวันก็นั่งขัดสมาธิไม่ได้ นั่งนานไม่ได้ ต้องขยับตลอดจะปวดจะลุกขึ้นยาก พอดิฉันกลับมารับประทานอาหารเสริม เอ็น วี เจ็ด ได้เพียงเม็ดแรก เช้าเม็ดแรก พอตกกลางคืน ดิฉันก็ลองนอนตะแคง ดิฉันนอนได้ นอนตะแคงได้ หมอนก็ไม่ต้องนอนหมอนสูงให้ปวดคออีก แล้วก็นอนหลับพอเม็ดที่สอง ตอนกลางวัน ดิฉันก็นั่งขัดสมาธิได้ ลุกขึ้นสบาย ไม่ปวดไม่เมื่อย เหมือนแต่ก่อน ภูมิใจในอาหารเสริมปกติลูกอยากให้กอด ดิฉันก็กอดลูกไม่ได้ ตอนนี้ดิฉันกอดลูกได้สบายเลย นั่งขัดสมาธิก็นั่งได้ สอนการบ้านลูกสบายเลย ไม่เหมือนเมื่อก่อน เวลาสอนการบ้านลูกก็ลำบาก ต้องเหยียดขาตลอด เดี๋ยวนี้สบายค่ะ ตั้งแต่มาทานอาหารเสริม เอ็น วี เจ็ด ดิฉันภูมิใจมากนะคะ เอ็น วี เจ็ด ช่วยดิฉันได้เยอะ ดิฉันจะพยายามรับประทานต่อเนื่อง แล้วก็จะแนะนำอาหารเสริม เอ็น วี เจ็ด ให้คนอื่นรับประทานที่มีปัญหาเกี่ยวกับปวดเมื่อยตามข้อตามอะไรเนี่ยค่ะ ก็จะแนะนำให้เขารับประทาน เพราะว่าฉันทดลองกับตัวเองแล้ว ฉันว่าดี ฉันจะแนะนำให้คนอื่นทานค่ะ
ดูแลสุขภาพแนวธรรมชาติบำบัดแบบองค์รวม มาเป็นครอบครัว เอ็น วี เซเว่น กันนะคะ เอ็น วี เซเว่น ขอให้คุณและคนที่คุณรักสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ